ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการเฉลยนะครับไอตัวแนวข้อสอบ NETSAT ชุดที่สองนะครับ ซึ่งข้อที่หกเนี่ยพี่เฉลยไปผิดนะครับ อันนี้ต้องขอยกเครดิตนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณน้องจริมมี่แคนดี้นะครับที่ได้คอมเมนต์เข้ามาเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะเฉลยซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนะที่ถูกต้องเป็นยังไง ข้อที่หกนะครับ มานีมีเชือกยาวนะครับสอง สี่ส่วนห้าเมตร ชูใจมีเชือกยาวสอง หนึ่งส่วนสามเมตร มานะมีเชือกยาวห้าส่วนหกเมตร ปิติมีเชือกยาวหนึ่ง หนึ่งส่วนห้าเมตรนะครับ ดังนั้นเชือกรวมกันทั้งหมดยาวเท่าใดนะครับ คราวนี้โจทย์ให้มาในส่วนของจำนวนคะมา ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับ เริ่มต้นที่มานีก่อนนะครับ มานีมีเชือกยาวเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนครับ ก็คือสอง ห้าเป็นสิบบวกสี่คือสิบสี่ส่วนห้าครับ บวกด้วยชูใจครับ มีเชือกยาวสอง สามเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดส่วนสามบวกด้วยมานะครับห้าส่วนหกเป็นเศษส่วนอยู่แล้วนะนะครับ ปิติครับบวกด้วยห้าบวกหนึ่งเป็นหกส่วนห้านะครับ มีค่าเท่ากับพี่จะเอาตัวส่วนเดียวกันมาบวกกันนะครับสิบสี่บวกหกนะครับ ก็จะได้เป็นยี่สิบส่วนห้านะครับ แล้วก็บวกด้วยนะครับ ก้อนนี้ส่วนเป็นสามก้อนนี้ส่วนเป็นหกบวกลบกันไม่ได้ ดังนั้นพี่จะเปลี่ยนก้อนส่วนเป็นสามเนี่ยให้กลายเป็นส่วนหกโดยการคูณสองทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นสิบสี่ส่วนหกแล้วก็บวกด้วยนะครับห้าส่วนด้วยหกครับ มีค่าเท่ากับครับห้าตัดกับยี่สิบครับได้สี่บวกกันกับนะครับสิบสี่บวกห้าครับได้สิบเก้าแล้วก็ส่วนด้วยหกครับสี่ตรงนี้ครับไม่ใช่ส่วนหกบวกลบกันไม่ได้ดังนั้นพี่ต้องการเปลี่ยนให้รูปของส่วนหกนะครับพี่คูณหกทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นยี่สิบสี่ครับส่วนหกแล้วก็บวกด้วยสิบเก้าส่วนด้วยหกครับส่วนเท่ากันแล้วบวกกันได้เลยนะนะครับเป็นยี่สิบสี่บวกสิบเก้าครับเก้าบวกสี่เป็นสิบสามทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสามรวมหนึ่งเป็นสี่ส่วนด้วยหกนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้เชือกทั้งสี่คนรวมกันจะมีค่าเท่ากับสี่สิบสามส่วนหกเมตร นั่นเองนะครับ ตอบแล้วนะครับข้อนี้ แล้วก็ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับสำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ